ฮะ แต่ว่า เราเอามาตั้งแต่มื้อไหนวะวันที่ 4 ไปเที่ยวนำกันมาเบิดทุกที่เลยได้ จังได้เอามานี้ ก็เลยว่าสิมาอยู่บ่บอกถึงแบบ ไกลแท้บัดละเลิศ
เอาแต่บ้านนี่
อ่ะจังไหนก็เอามาแล้วมามอบให้น้องก่อนแล้ว
เป็ด
จังว่ากันเพราะว่าเป็นไหน มากเหรอ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเข้ามาผู้ใดอยากเห็นไอ้ น้องล่านางใส่ผ้าถุง ผมขออนุญาตแม่แหละ สิถ่ายรูปดอกบ่ได้ถ่ายคลิป เพื่อนย่านมันหลุด
พ่อ
เพื่อนบอกเคยใส่เหรอ
พ่อยัง ผ้าถากไอ้ผ้าเช่า
เคยใส่อยู่
โอ้ยแบ่งแน่เก็บผ้าเช่า
อ๋อเคยใส่แต่ไปวัดแต่ว่า
โทรศัพท์เพิ่นหมดได้ลูกเอ้ย
ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน มาจากเมืองนอง รถพังสองรอบ มาฮอด ผ่านเซโปนผ่านเมืองพินผ่าน มาฮอดสวรรณเขต แล้วก็ผ่านเซโนมาฮอดท่าแขกแล้วก็เลยมานี่ <laughs> ทักหาเพื่อนนึกว่าสิบ่ได้เข้ามาแล้วบัดนี้เพื่อนบ่ตอบก็คือบัดได้แท้
โทรศัพท์แบตหมด
แมดเบิร์ด <laughs> เราก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อนถ้าเพราะว่าย่านแบบว่ามื้ออื่นเพิ่นไปตลาดเนาะเพราะว่าเห็นลุงเอกเนาะ บอกว่าเพิ่นสิไปตลาดบัดละบ่ได้ไปเลย เพิ่นว่าบ่มีปลาขาย
มีของขายไม่ได้ไป
สรุปแล้วบ่ได้ไปทุกคนคนกระท่าอุดหนุนอยู่ฝั่งไทยว่าซั่น
บ่มีปลา
บ่มีปลา
เอาไว้ ได้ของก่อนจังไปจังสิให้นางเซ็ตหา
ต้องให้ มีปลาก่อนแล้วเพิ่นจังได้ไปนะครับบัดนี้ ก็เลยย่านว่าเอ้ยบัดมื้ออื่นมาแล้วบ่เห็นเพิ่นเด้ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเลยเฮาฮอดเมื่อกี้นี่ได้ฮอด5 โมง 5 โมงประมาณ5 โมงครึ่งนี่แหละมั้งเนาะ เอาของก็ไปเก็บในห้องแล้วก็มาเลย ว่าเอ้าเพิ่นคือบ่อ่านว่าเทื่อแรกทักมาแชทมาบอกตั้งแต่อยู่ผู้ใดอยู่ท่าแขกเนาะ ชั่วโมงกว่า
โอยถ่าย
บัดใดแท้
โอยทั้งวันไล่นะโอยถ่าย
เพิ่นคอยเบิดมือเฮาก็บ่ได้แชทบอกเพราะว่าใกล้ๆจังแชทบอก ปวดเบิดต้นโต355 โลทุกคนเบิกมื้อนี้ขี่มอไซค์รอบนี้ฮะประมาณขี่ไปกลับกรุงเทพฯเลย700 กว่าโลไปแล้วรอบนี้ฮะนะแต่ว่ามีเดี๋ยวสิเอาเสื้อมาให้เพิ่นก่อนมื้อสิเข้ามาใหม่ ได้บุญกิน มีของมาฝาก อันนั้นเพิ่นเลือกให้ ฮะ แต่ว่า เราเอามาตั้งแต่มื้อไหนวะวันที่ 4 ไปเที่ยวนำกันมาเบิดทุกที่เลยได้ จังได้เอามานี้ ก็เลยว่าสิมาอยู่บ่บอกถึงแบบ ไกลแท้บัดละเลิศ
เอาแต่บ้านนี่
อ่ะจังไหนก็เอามาแล้วมามอบให้น้องก่อนแล้วจังว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเราสิเข้ามาอีกแล้วเราสิข้ามด่านประมาณก่อนเที่ยง
เป็ด
ใช่ผมก็หาได้เหรอ
ขอบใจเด้อ
เพิ่นเลือกเองไอ้บ่ฮู้
เพิ่นสิถูกใจเพิ่นอยู่ดอกแบบนี้
สีชมพูแล้วว่าผู้หญิงเนาะ ไปเที่ยวทั่วทีปเลยนี่ไปเที่ยวทุกแขวง แขวงคำม่วน อันนี้คำม่วนแน่นอนนี่มันบ่ครับคำม่วน
คนมาถ่ายคนดัง
สวรรณเขตแล้วก็เซโปนมันแขวงใด
สะหวันนะเขต
สวรรณเขตเหรอเซโปนกับสวรรณเขตเนาะสองแขวง <laughs> ไปด้วยประมาณ700 โลทุกคน กลับมาหาเจ้าของ
ไม่ค่ะ
เมื่อยท่าจนเมื่อยท่าจนแบดเบิร์ดเอาเบิ่งอันนะฮะ เป็นไง มากเหรอ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเข้ามาผู้ใดอยากเห็นไอ้น้องล่านางใส่ผ้าถุง ผมขออนุญาตแม่แหละ สิถ่ายรูปหรอกบ่ได้ถ่ายคลิป เพื่อนย่านมันหลุด เพื่อนบอกเคยใส่เหรอ เคยใส่อยู่
โอ้ยแบ่งแน่
อ๋อเคยใส่แต่ไปวัดแต่ว่าผ้าถุงไผ่สิ้นไผ่ อ๋อ
แล้วตอนนี้
มันน้อยแหละอ๋อ โอเคโอเคทุกคนมาหอดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นกลับมาใหม่นะครับ เบิ่งห้องล่า โอเคอยู่เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน ใช่ล่ะแม่ได้สะแม่เด้
ฮะ
แม่เอามาเฮียงลูกนะ
มื้ออื่นก่อนแม่
โอ้มืออื่นก่อนมืออื่นก่อนโอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
มื้ออื่นก่อน